ถ้าอยากได้เครื่องมือช่างสักตัวแต่ขอแบบคุ้มๆ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ สว่านน้องใหม่ล่าสุดของ Makita รุ่น DHP สี่เก้าศูนย์ WVE เป็นสว่านไร้สายแบบ สาม ระบบ เจาะไม้ เจาะเหล็ก เจาะคอนกรีต ขันน็อตสกรูจบในตัวเดียวเลยครับ วงแหวนปรับโหมดแบบใหม่ วงแหวนชั้นเดียว ปรับง่าย ปรับค่าคลัตช์ได้สูงสุดถึง ยี่สิบ ระดับ ใช้ในการขันน็อตสกรูทั่วๆไป จะตัวเล็กตัวใหญ่ หรือว่าจะยิงน็อตสกรูเข้ากับเหล็กหนาๆ สี่ถึงห้า มิลลิเมตรก็ได้ครับ ยิงหลังคาเหล็กหลังคาเมทัลชีตตัวนี้ตัวเดียวคือจบเลยครับ หัวจับดอกสว่านของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ click lock นะครับ สามารถจับได้แน่น จับได้ง่าย รองรับดอกสว่านสูงสุดถึง สิบสาม มิลลิเมตร เพียงแค่เราหมุนให้ดังคลิก ก็เป็นการล็อกแล้วครับ ส่วนในโหมดของงานเจาะนะครับ เราแค่หมุนต่อออกมา โหมดนี้จะใช้ในการเจาะไม้ เจาะเหล็ก เห็นว่าตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ยแต่ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับ ผมเอาไปใช้งานจริงๆ เจาะเหล็กหนาๆ หก มิลลิเมตรด้วยดอก แปด มิลลิเมตร สามารถเจาะได้สบายเลยครับ หรือจะโหดขึ้นมาหน่อยเอาไปใช้ในการตาบเกลียว ตัวเครื่องเนี่ยมีแรงบิดถึง หกสิบห้า นิวตันเมตร เราสามารถเอาไปใช้ในการตาบเกลียวแบบนี้ได้ด้วยครับ ถ้าในงานเจาะไม้ผมทดสอบเจาะรูด้วยดอกใบพายขนาด ยี่สิบเก้า มิลลิเมตร ตัวนี้คือเจาะได้สบายแบบไม่ต้องลุ้นเลยครับ สุดท้ายก็จะเป็นโหมดในการเจาะกระแทกหรือว่าเจาะคอนกรีต ถ้าเป็นในงาน DIY ทั่วๆไปเจาะผนังก่ออิฐฉาบปูนฝังพุกตัวนี้เนี่ยสามารถทำได้แบบน่าประทับใจเลยครับ ผมใช้ในการเจาะเสาคอนกรีตสำเร็จรูปที่เขาว่ากันแข็งๆนะครับยังสามารถเจาะได้ขนาดนี้ ถ้าเป็นกำแพงก่ออิฐฉาบปูนทั่วๆไปเนี่ยคือสามารถเจาะได้แน่นอนไม่ต้องกังวลเลยครับ ตัวมอเตอร์เนี่ยเราจะได้เป็นมอเตอร์แบบ brushless หรือว่ามอเตอร์แบบไร้แปรงถ่านที่มีแรงบิดถึง หกสิบห้า นิวตันเมตร และสามารถปรับความเร็วรอบได้อีก สอง ระดับ ความเร็วรอบสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย รอบต่อนาที ในชุดก็จะให้มาแบบคุ้มๆเลยครับ นอกจากตัวเครื่องก็จะมีแบตเตอรี่ขนาด สิบแปด โวลต์ สอง แอมป์มา สอง ก้อน ตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นรุ่น แอล เอ็กซ์ ที Basic นะครับ เป็นรุ่นที่มีการอัปเกรดรุ่นใหม่ล่าสุด แล้วก็แท่นชาร์จแบตเตอรี่ คู่มือการใช้งาน แล้วก็กล่องเก็บอุปกรณ์แบบนี้เลยครับ ตัวเครื่องเนี่ยเขามีน้ำหนักแค่เพียงประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโล เราสามารถหยิบจับใช้งานได้แบบคล่องตัวเลยครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้สว่านติดบ้านเอาไว้สักตัวแบรนด์ดีแบรนด์ดังระดับโลก มาพร้อมกับคุณภาพแน่น ๆ แบบนี้ ยังไงก็คุ้มแน่นอนครับ และในช่วงนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษเปิดตัวราคาแค่เพียง สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ บาท ราคาโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ไม่รีบไม่ได้แล้วครับสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ